อุ้ยสวัสดีครับ
ว่าไงคะแฟนเจมส์คาเมรอน
เอาเลยพี่เป้อ่ะ
อ่ะ
ว่าไงฮะ
เอาเลยค่ะเป็นแฟนเจ
อ่ะกับเอา
วันนี้เป็นไงนะคะ
มามาโร กลับมา
ครับ
เราเป็นแฟนตัวยงเห็นบอก
แล้ว
ก็เขาทำหนังที่คนทั้งโลกควรจะต้องดูเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นคนเหล็กไททานิกแล้วมาถึงเรื่องนี้ครับ
เออ
คนอะไรทำงาน 20 ปีทำหนังเรื่องเดียว
เออเลิศ
20 ปี 5 ภาค
ใช่ไหมแล้ว
นี่เราได้ดูเป็น
เออ
เราก็ตามดูทุกภาค
reference ในการทำงานเราไหม
คือผมชอบ Avatar ภาคแรกมากครับ รู้สึกว่า ภาพและเสียง CG เนี่ย เรื่องหนึ่งนะมันสุดยอดอยู่แล้ว แต่เนื้อเรื่องเขาไม่เคยพลาดครับ
เออ
ตั้งแต่ภาคแรกภาคสองนี่คือเนื้อเรื่องสนุกตลอดครับ แล้ว
เออ
มีคนบอกว่าภาคนี้มันกว่าเดิมเลยอยากดูมากๆครับ
เออ
วันนี้ก็เลยใส่ตุ้มหูมาเป็นชาวนาวี
อะไรเขาบอกอะไรก็ได้ฟ้าๆครับนี่เขาเปลี่ยนอยู่หลายรอบนะครับกว่าจะได้ชุดนี้มานะครับ
เออ เออ
ค้นตู้มานานเหมือนกันนะฮะ
เออแล้วก็เพื่องานนี้เนาะ
อ๋อ
เพื่องานนี้ครับผมเนี่ยพยายามหา
แต่ว่าพาก็ยังใหญ่เนาะ
เออกำลังจะบอกว่าเราก็แอบไอ้
แต่พาก็ยังใหญ่อยู่นะ
แต่ข้างในมันมีลูกปัดสีฟ้า
นี่อยู่
คิดมานานครับว่าจะใส่องค์ไหนดีครับ
อ๋อ ถอดเสื้อเลยวันหลัง
ที่ ถอดเสื้อ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรน่าดูเลยครับช่วงนี้
อ๋อเหรอ
ลองดูก่อน
กินเยอะครับช่วงนี้ทำน้ำหนักครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ก่อนไปหนังเราฝากหนังนี้ก่อนเรา
อ่ะ ฝากค่ะ
ครับฝาก Avatar ด้วยนะครับ Fire and Ash นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ 17 ธันวาคมนี้ครับสนุกแน่นอนนะ
เพิ่มน้ำหนักทำอะไรเอ่ย
เอาไม่ครับกินเยอะเฉยๆครับ
เอา
นึกว่าจะมีโปรเจกต์ถ่าย
นึกว่าจะมีโปรเจกต์อะไร
อ๋อถ่ายเสร็จไปแล้ว
อะไร
แล้วก็ไปกินเยอะเฉยๆครับ
เอาเจ็ดประจันบาน
อ๋อเจ็ดประจันบานนี่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ
เริ่มยัง อ๋อเหรอ
ไม่ต้องทำน้ำหนักไม่ต้องอะไรครับ
เอ
แค่วิ่งหนีระเบิดให้ทันก็พอฮะ
อ เอ้ยเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
แปลว่าเขาไม่ได้ fix มาใช่ไหมว่าเราจะต้องฟิตหุ่นหรืออะไรเพื่อ
โชว์ซิกแพค
อ๋อช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องทำอีกโปรเจกต์หนึ่งพอดีครับ ก็เลยต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
อ่าก็เลยเหมาะกับ
ก็เลยเป็นเวลาที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีโชว์อะไรนะครับ ไม่ได้มีโชว์อะไรครับ
ตอนนี้คุณสาคาดหวังไม่
อ่ะ พูดถึงเจ็ดประจันบานเปิดตัวคือฮา
คือฮาไหม
จ่าดับจำพอในเวอร์ชั่นนี้เป็นพี่เป้
ครับก็ เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ รู้สึกว่าสนุกผมทำงานสนุกมากครับ กับทีม Oliver Weaver แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับช่องเก่าอย่างช่อง 7 นะฮะ
เออนานมากนะเป้
กี่ปีอ่ะพี่เป้จำได้ไหม
8 ปีได้ไหม
จะจำไม่ได้ครับ
7-8 ปี
นานกว่านั้นครับนานกว่า 7-8 ปีครับ
แต่ว่า
ครับ
พอได้กลับมาอีกครั้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมก็ยังไม่ได้เจอกับทางช่องขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าได้เจอกับทีมงานที่มันก็ เขาอบอุ่นอ่ะเขามีความเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ได้ทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่เราก็ไม่ค่อยได้เหยียบเข้าไปในโลกนั้นบ่อยๆครับ
เออ
ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับ ก็ด้วยความเป็นเจ็ดประจันบานภาคนี้มันไม่เหมือนเดิม แต่มันมีลักษณะบางอย่างที่มันยังเหมือนเดิมอยู่ คือความเฮฮาของมันครับ ความตลกความกวนของมันยังอยู่ครับ
อย่างกับบทนี้ก็มันก็เป็นบทที่แบบหลายคนก็อยากจะรู้ว่าใครจะมาเล่นเพราะว่าทั้งสองเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นหนังมาเนาะก็เป็นพี่ออฟเลยแล้วก็
ระดับ พี่ออฟอะไรเงี้ย
เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นละครช่อง 3ด้วยเอาเป็นพี่ออฟมาตลอดใช่ไหมฮะ
เป็นละครใช่ ใช่
ก็เป็นเกียรติมากๆครับ ขออนุญาตพี่ออฟตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมทำได้ดีหรือเปล่าเขายังไม่ได้ดูเหมือนกัน แต่ว่าตอนทำตอนถ่ายก็สนุกมากเลยครับ
แต่เราก็ตีความเป็นจ่าดับในยุคนี้อะไรอย่าง
ถ้าเรา
ไม่ได้เป็นยุคนั้นเลยครับ
นี้ไหมคะ
เป็นยุคปัจจุบัน เป็นการต่อสู้กับกระบวนการที่เป็นในโลกปัจจุบันครับ
อ่า
แล้วก็น้องๆอีก6คนที่เหลือก็เป็นตัวละครที่ใช้รหัสลับแบบเดิมแต่ว่าเป็นยุคปัจจุบัน
เออ แล้วทำงานกับน้อง
เขาเก่งกันมากเลยนะ
ๆเนาะ
เขาเก่งกันมากแล้วเขาก็ทำงานกันแบบรวดเร็วบทเป๊ะตลอดครับด้วยความที่เรามีเวลาถ่ายไม่ได้เยอะมากครับแล้วก็ทีมงานมันมีทั้งระเบิดมีทั้งบู๊คือจัดเต็มอะแต่ว่าเวลาน้อยเนี่ยทุกคนต้องค่อนข้างเป็นทีมเวิร์กที่ดีครับซึ่งน้องๆทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
เออ
แต่พี่เป้ต้องไปเรียนรู้แบบรู้จักน้องๆก่อนไหมคะเพราะ
มีครับ
เขาก็ใหม่อยู่เหมือนกัน
เขา
มีนั่งคุยกันฮะ
อืม
เขามีเวิร์กช็อปแต่ก็ไม่ได้เวิร์กช็อปการแสดงแล้วน้องๆเขาเก่งกันอยู่แล้วเราแค่รู้ว่าเฮ้ยใครเป็นยังไงตอนหลังเราก็เริ่มไปบุกป่าฝ่าดงด้วยกันหลายๆวันมันก็เริ่มซี้กันไปเองครับ
หลายๆคนยกให้เป้เป็นครูนะ
ครูเรื่องอะไรฮะ
ติดตามผลงาน
อ๋อ
หนังหนึ่งเลยเรา
ผม ว่าผมสอนใครไม่ได้ครับผมสอนไปแล้วออกทะเลหมด
เออ
แต่ว่าถ้าผลงานเขาได้ดูก็เป็นเกียรติมากขอบคุณมากครับ
ไม่แต่ในหนังเราก็เป็นที่พึ่งพาของน้องได้ไหมเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่เป้ก็อยู่ในวงการมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างงี้
พี่เป้ ยากอยู่ครับยากอยู่อยากจะให้เขาพึ่งพาแต่ว่าผมก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ
อ๋อเหรอ เออ
แต่คนก็แซวไงพอแบบโปสเตอร์หรือแบบตัวอย่างออกมาก็คือคนก็แซวว่าเอ้ยพี่เป้เป็นป่าดันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้น
อยากดันครับอยากดันให้ได้ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วยๆกันดันด้วยนะฮะ
เออ
นี่
แปลว่าในส่วนตัวเราก็คาดหวังกับการกลับมา
ผมคาดหวังกับทุกงานอยู่แล้วฮะถ้าบอกว่าไม่คาดหวังคือคำโกหกคำโตเลยครับแต่คาดหวังครับไม่ว่าทำอะไรก็คาดหวังก็อยากให้งานสำเร็จครับแล้วก็อยากให้คนจ้างเรามีความสุขครับ
แต่มันกดดันไหมคะพอความคาดหวังมันมามันก็มา
ไม่กดดัน ไม่กดดันครับยังโชคดีอยู่ที่ยังมีโอกาสหวังเรื่อยๆครับแต่เราก็ตอนที่เราทำเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ให้ ทุกคนก็ร่วมทำเต็มที่อ่ะพอมันหวังแล้วถ้ามันถึงหวังมันก็ดีครับถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเอาใหม่
เออ
อ่ะฝากติดตามเนาะปีหน้าฟ้ามา
ฝากติดตามครับปีหน้าแน่นอนครับเจ็ดประจันบานครับแล้วก็มีอีกมีเพลงมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลย
โอ้ ปีหน้ากลับมาหลายบทบาทเลย
เดี๋ยว
อะไรนะ
เพลงกี่ปีแล้วพี่เปีย
ทำมาตั้งแต่อายุ
หนัง
20ครับ
ไม่แล้วมันทิ้งช่วงไปนาน
ออกเพลง
เอาเพลง
เออนั่นแหละมันทิ้ง
อันนี้พูดถึงเพลงอ่ะไม่ท้อ
ไม่ท้อทำเรื่อยๆเพลง
คือทุกวันนี้ทุกคนยังแบบเพลงไก่เราอยู่เลยไก่ไก่
เออ
ก็กลับมามีชื่อเสียงก็ดีนะครับ
มาเลเซียด้วยนะ
อ๋อมาเละมาเละ
แต่ว่าเพลงใหม่ชื่อคาวบอยทองหล่อนะครับฝากไปฟังด้วย
อะไรนะ
คุณทำกับคุณทำไทย
ใช่ผม featuring คุณทำไทย
โอ้ย
เอ้ยเขาเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้ว
ทำไทยเขาดังอะเนาะ
เขาเป็นระดับโลกไปแล้วครับแต่ยังโชคดีเขายังเป็นน้องผมอยู่ฮะเขาเลยยอมมาร่วมงานครับก็เขาไปทองหล่อครับ
นะ
MV ก็ออกแล้วนะครับฝากไปชมด้วยนะครับแล้วก็
เอาออกแล้วเหรอ
อะไรฮะ
แล้ว
เอาฝาก
ออกแล้วแค่ไม่ดังแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทำไป
เดี๋ยวมันดังมันค่อยๆทำงาน
ดังนี่แหละนี่แหละเออ
เดี๋ยว
search ได้ search ได้
ไก่มันยังรอ12ปีเลย
อ๋อ
ต้องรอหน่อย
เออ
นี่ผมคุยไปแล้วกล้องเขาอยู่ข้างหน้าผมก็คุยขวาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ
เออหันไปดูก็ได้
โอเค
อ่ะฝากแฟนๆติดตามทุก
ฝาก
ฝากด้วยนะครับก็ภาพยนตร์นะครับละครนะครับเจ็บจันบานนะครับแล้วก็เพลงตอนนี้เข้าไปทองหล่ออยู่ในทุกสตรีมมิ่งในมือถือคุณแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน
อย่างเลยซีรีส์เราเนี่ย
YouTube ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรออกมาเรื่อยๆครับฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ไปถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
ไป